ที่ดินแปลงนี้ครับนะฮะตั้งอยู่นะฮะตำบลเจดีหลวงอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย นะครับขณะนี้นะฮะผมอยู่ที่หน้าตลาดสดเทศบาลนะฮะตำบลเจดีหลวงนะฮะคือจุดเนี้ยนะฮะเรียกว่าเป็นศูนย์รวมศูนย์ราชการของตำบลเจดีหลวงเลยก็ว่าได้นะฮะอย่างซ้ายมือผมเลยนี่ก็จะเป็น สถานีตำรวจนะครับด้านหน้านั้นนิดนึงนะก็ติดกันเนี่ยเป็นตลาดสดเทศบาลนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับผมเนื้อที่ครับ4 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวา นะครับด้านหน้าแปลงนะฮะติดถนนลาดยางนะฮะ หน้าแปลงเนี่ยติดถนนลาดยางกว้าง 60 เมตรนะฮะความลึกเนี่ยประมาณ 140 เมตรเพราะนั้นเนี่ยนะที่ดินแปลงเนี้ยนะครับก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าชัดเจนเลยพี่น้องจ๋าแปลงนี้ผมให้เกรด A เลยนะครับเพราะว่าประเมินล้านหนึ่งเขาขอมา 500,000 นี่เป๊ะเลยนะคือประมาณสัก 50% ของราคาประเมินราชการจริงๆนะครับในช่วงแรกนะฮะเดี๋ยวจะพาไปชมเส้นทางนะครับเส้นทางจะพาไปดูเรียกว่ารีวิวเส้นทางการเดินทางสู่แปลงนะฮะ นะมันสวยจริงๆนะฮะเส้นทางไปมาสะดวกไปกันเลย นะฮะตอนนี้เราอยู่นะครับหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลเจดีหลวงนะฮะ จากจุดนี้นะครับเข้าไปสู่แปลงที่ดินเนี่ยนะฮะประมาณสักกิโลครึ่ง นะฮะประมาณกิโลครึ่งนะฮะพี่น้อง ก็เดินทางก็ ไม่น่าจะถึง 5-6 นาที นะครับ แปลงนี้สวยจริงๆนะครับมันไม่ใช่ที่รกร้างนะฮะ ก็คือเขา เหมือนกับปลูกลำไยแล้วก็พร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะแต่ตอนนี้นะแอบกระซิบก่อนนะครับเขาประกาศขายอยู่นะครับพี่น้อง นะตอนนี้เขาประกาศขายอยู่นะฮะแต่เขาขายนะฮะราคาตลาดเลยเนี่ยไร่ละ 400,000 พี่น้องนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะฮะเรารับมาเนี่ยตีว่า5 ไร่ 500,000 เนี่ยเรารับมาเนี่ยนะแค่ไร่ละแสน นะ งานอย่างเงี้ยนะฮะสมควรทุกประการที่จะต้องรับไว้นะครับเพราะ ยังไงเขาไม่ปล่อยหลุดอยู่แล้วครับเพราะราคาตลาดต่ำๆนะฮะจริงๆก็ไร่ละ 2-3 แสนอยู่แล้วอะนะขายแบบร้อนๆนะขายแบบร้อนๆนะไร่ละ 2-3 แสนนี่คงจะแย่งกันซื้อนะฮะ เพราะด้วย สภาพ ภูมิทัศน์นะด้วยสภาพอากาศด้วยอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย นะครับมันโอเคมากๆนะคือขึ้นชื่ออยู่แล้วเนี่ยทางโซนเหนือเนี่ยอากาศดีนะ แล้วก็ตอนนี้นะฮะอุณหภูมิปัจจุบันเนี่ยนะครับตอนนี้ประมาณ 8 โมงเช้าเนี่ยประมาณสักไม่เกิน 24-25 องศานะฮะซึ่งอากาศดีมากนะฮะ สังเกตนะฮะถนนหนทางนะฮะก็สะดวกสบายนะครับอย่างตรงนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนคอนกรีต นะครับ เนี่ยถนนเขาเรียกอะไรอะคอนกรีตเทศบาลเหรอน่าจะกว้างสัก 4-5 เมตรไม่น่าจะเกินนี้รถมันก็ พอสวนกันได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องแอบกันนิดนึงนะแต่ว่าที่ของเราเนี่ย นะฮะก็คือมันจะติดถนนลาดยางเลยพี่น้องครับ ตรงนั้นนี่ยิ่งสวยนะ แล้วก็ทำการล้อมรั้วมีรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยนะครับ โอ้บรรยากาศเนี่ยทางเหนือนะฮะเขาก็จะทำ เป็นสวนลำไยนะ คือด้วยอากาศที่มันดีเนี่ยนะ ทำเกษตรนี่ผมคิดว่าทำได้แทบจะทุกประเภทเนาะ นะฮะดินก็อุดมสมบูรณ์นะ <coughs> นะฮะบรรยากาศโอเคเลยครับ เนี่ยฮะถึงแยกนี้เราเลี้ยวขวานะฮะแล้วก็ไป ตรงนี้สัก อ๋อตรงนี้ไม่ได้เลี้ยวขวาตรงไปขอโทษนะ เนี่ยเข้าสู่ลาดยางแล้วพี่น้อง นะฮะอีกประมาณ200เมตรนะครับถึงที่ดินนะฮะจะอยู่ขวามือนะฮะ มันก็จะมีรั้วรอบขอบชิดอะไรเรียบร้อยนะ ครับอีก100 เมตรนะถ้าเริ่มเห็นรั้วแล้วแสดงว่าใช่เลยนี่เลยพี่น้อง นี่ รั้วนี่เลยครับ นี่นะครับที่ดินเรา วันนี้เรามารับซื้อฝากไว้นะด้านหน้าก็จะมี ทางเข้าทางประตูอะไรล้อมรั้วอะไรเรียบร้อยนะเป็นอาณาเขตนี้เป็นของฉันเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว นะจะทำ เป็นคลิปรีวิวตัวแปลง
เนี่ยครับที่ลูกศรชี้อยู่นี่คือที่ที่เรารับไว้นะฮะดูแล้วก็ ติดถนนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะด้านหน้าแปลงเนี่ยติดถนนลาดยางนะครับส่วนด้านท้ายแปลงเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ดูแล้วก็ ต้นลำไยนี่น่าจะหลายสิบต้นอยู่นะครับน่าจะหลักหลายสิบต้นนะครับ เนี่ยบรรยากาศด้านบนนะฮะผมถ่ายให้ดูในบรรยากาศด้านรอบว่านี่เมืองเหนือของแท้นะ ฮะก็ นะมันจะเต็มไปด้วยพวก หมอกนะฮะแล้วก็เนี่ยโอ้แค่เห็นก็ รู้แล้วว่าอุดมสมบูรณ์อากาศดีขนาดไหนพี่น้อง นะฮะเนี่ยทิวเขาทั้งนั้นนะฮะ ดูครับนะสมบูรณ์นะ เขียวขจีนะครับโอ้วิวเขานี่สวยนะ สุดจะบรรยายจริงๆเลยพี่น้องนะครับ นะครับนี่รอบๆก็ทำเกษตรนะฮะแล้วก็ เหมือนจะเป็น แทบจะเป็นสวนลำไยซะส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ครับนะจะเป็น ตัวเมืองเลยนะฮะตัวเมืองตำบลเจดีย์หลวงเนี่ยนะห่างไม่กี่เมตรไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะนิดเดียวนะ เจริญนะฮะมีเพื่อนบ้านด้วยนะครับไม่ได้อยู่เปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวเดียวดายไม่ใช่เลย นะครับ ทางลาดยางนี่ยาวมานู่นแหละจากเส้นหลักเลยเส้น118นะฮะ เนี่ยครับอุดมสมบูรณ์มากๆนะ ถือว่างานนี้นี่ ผมให้เกรด A เลยก็แล้วกัน นะครับเพราะมันสวยจริงๆนะเข้าเงื่อนไขทุกประการนะครับผม เห็นไหมฮะ เนี่ยครับดูกี่ทีกี่ทีก็สวย นะครับ รูปสี่เหลี่ยมชัดเจนนะครับ สำหรับวันนี้ครับผม บ๊ายบาย